โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จะเป็นคลิป PVP ในโหมด Chaos นะครับซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นรอบนี้เราจะยังอยู่กับทีมไม่ระบุเพื่อนๆแต่เป็นไม่ระบุที่ค่อนข้างเข้ากับเทศกาลในช่วงนี้นะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
เพราะตัวที่ผมจะเล่นจะมีเป็นฝันร้ายซับหนอกนะครับ merlin ฮาโลวีนแล้วก็แม่มดแห่งความโลภเอคิดนาครับซึ่งทีมนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่ CC โหดมากๆทีมหนึ่งนะด้วยเอกลักษณ์ของซับหนอกนะครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องซับหนอกนะครับจะทำการมอบภาพลวงลึกล้ำให้ศัตรูที่มีสัดส่วนพลังชีวิตน้อยที่สุดและมอบภาพลวงให้กับศัตรูที่เหลือนะครับและเมื่อศัตรูที่มี2เอฟเฟกต์นี้โดนเอฟเฟกต์ภาพหลอนเข้าไปมันก็จะโดนปลดออกนะครับโดยตัวที่โดนปลดภาพลวงลึกล้ำเอาจริงมันพูดยากมากเพื่อนๆ <laughs> ลองพูดกันดูนะภาพลวงลึกล้ำนะครับมันก็จะโดนถอนออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นทลายจิตใจลึกล้ำแทนครับแล้วก็ส่วนภาพลวงก็จะเปลี่ยนเป็นทลายจิตใจนะครับตัวที่มี debuff ทลายจิตใจลึกล้ำกับทลายจิตใจเมื่อได้รับ damage ใน turn ศัตรูเอฟเฟกต์ทั้ง2อย่างนี้ก็จะโดนถอนออกนะครับโดยตัวที่โดนทลายจิตใจลึกล้ำจะโดน stun 1 turn นะส่วนตัวที่โดนทลายจิตใจเนี่ยจะโดน debuff ห้าม skill โจมตีเดี่ยวหรือ skill โจมตีหมู่นะครับแบบสุ่มนะก็พูดง่ายๆสำหรับ debuff ของน้องซับนอกเนี่ยมันจะอยู่ที่เอกลักษณ์หมดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาตัวที่2นะครับสำหรับ merlin ตัวนี้นะครับผมได้มีใช้ไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะซึ่ง debuff ของ merlin เนี่ยก็คือการ skill ที่2นะครับ Horrible Wizard ที่ขั้น2ขึ้นไปจะสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็บังคับให้ศัตรูใช้ได้เฉพาะ skill โจมตีเดี่ยวเท่านั้นเป็นเวลา1 turn นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรวมถึงท่าไม้ตายด้วยนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับแม่มดแห่งความโลภเอคิดนานะครับสำหรับตัวนี้จะสามารถมอบ stat พื้นฐานพวกพ้องไม่ระบุ 5% ต่อพวกพ้องไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้1คนได้และด้วย skill ที่2นะครับยังสามารถทำให้ศัตรูติดเชื้อเป็นเวลา1 turn ได้ด้วยนะครับก็สำหรับติดเชื้อเนี่ยคือศัตรูจะโดนระงับความสามารถด้านฟื้นฟูนะส่วน sup ตำแหน่ง4ผมก็ยังคงใช้เป็นกิวเขียวนะเพราะผมไม่รู้ว่าจะใส่ตัวอะไรดีนะครับอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองเซตนี้ก็เลยดีกว่าสำหรับทีมนี้เนี่ยผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพราะมันไม่เหมือนกับทีมเบลเดอร์นะครับที่ไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่นได้นะถ้าเราได้เปิดก่อนจะได้เปรียบมากขึ้นอีกพอสมควรเลยครับอ่ะโอเคก็ setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาลองเซตนี้กันเลยครับใช่เดี๋ยวเอคิน่าเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึงผมใส่เป็น sariel เขียว sup ดีกว่าเพราะว่าเอคิน่าเนี่ยต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยไม่ค่อยมี damage แล้วเพื่อนๆเอามาแปะ debuff เฉยๆนะพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ โอเคครับมาเราไปเจอทีมมนุษย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมหวดเช็คไปก่อนนะครับ
さあ、君は何に来たの？
โอเคไม่มีหลบนะ โหทีมเขาถึกพอสมควรเลย
そっちが弱いのね。
เอาจริงต้องบอกว่าทีมเราโอ้โหเดี๋ยวไม่เขาบ้างยัง <laughs> แต่ทีมเรานี่รีวายแอบเคาน์เตอร์อยู่ครับ เพราะว่าเขาสามารถปลด buff ได้นะ โอเคโดนปลด buff เรียบร้อยตัดเลือดด้วย ก็มา เดี๋ยวผมเก็บรีวายเลยครับ ได้บอกไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะแรงแล้วล่ะตอนเนี้ย ไป
そっちが弱いのね。
สัมพันธศูนย์ โหไม่ตายแน่เลย ตายไหม เออสวยงามครับ หวดมาน้องเพร์ล2ใบสวย อุ้ยลดเกตเลยดิ โอ้โหโดนลดเกตเลยไม่เป็นไร มาครับ เดี๋ยวผมตัดเลื่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บลิเลียก่อนเลย ใช้หัวสักใบดีไหม อ่ะแบบนี้แล้วกัน
やれ。
ไม่ใช่อะไรมันอันติมาไงเสียดาย โหไม่เข้าเลยเว้ย เก็บลิเลียที โอเคสวยครับ โอ้โหชิวเฉียด
今回の試合は成功しよう。
เรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับโอ้โห 260,000 พระเจ้า <laughs> บอกเลยว่าพระเจ้าแล้วทีมเราแพ้ทางด้วย น่าจะหยาบ เหลือทางให้เดินหน่อยได้โปรด โอเคปลดบัฟนะครับ ตอนนี้หัวได้ทุกตัวแล้ว ถ้าหมูป่าครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> ดูไม่เห็นแววยังไงไม่รู้ป่ามันสีเขียวไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวนะเหลือตัวเดียว What ไม่ครับ <laughs> ไม่ไหวนะ โอเคครับมา เราได้เปิดก่อนนะครับทีมเดียวกับเมื่อกี้เลยนะ <laughs> ได้เวลาแก้มือ ไปเลย
さあ、君は何に聞きたい？
โอเคศัตรูเจ็บหนักมาก โหรีวายป่าแน่เลยอะ โอเคเขาถอนบัฟนะครับเอาจริงแพ้ทางมากเลยทีมเรา น้องเอคิดนานะครับน่าจะไม่รอด มาตาเราแล้ว ได้อยู่ ก็ไปครับ หนึ่ง โหแต่ว่าป่าต้องแบบแรงโคตรๆอ่ะจริงๆนะ สอง แล้วก็สาม โอเคสวยครับ อย่าตาย โอ้โหทำไมมันบางกรอบกันอย่างนี้ทุกคนเลยทีมเรา โอเค
この手。
ได้อยู่ครับได้อยู่ มา ไปครับ ไม่ไหวจะเคลียร์1 2สตัน ป่าติดตัน เรียบร้อยสวย เอาจริงซับนอกขึ้นมือขอเหอะซับนอกซับนอก ได้โปรด โอเค2ใบจบครับ หรือเปล่าอุ้ย โอ้โหอันนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงได้นะเพราะว่าเขาไม่โดน debuff ซับนอกแล้วนะครับเพราะมันเหลือตัวเดียวนะตายไหม โอ้โหไม่ตายเว้ย น่าจะไม่ตายตายเหอะโอเค โอเค ไม่กอดโคตรลุ้นเรียบร้อย
あなたにしては上出来ね。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ โอเคเรามาจบกับทีมพูดนะ ก็ไปครับ เราได้เปรียบหน่อยหนึ่งมั้ง
やれやれ。
โอเค
そっちが弱いのね。
ตัดฮิวนะครับเรียบร้อย ดอกที่หนึ่งโหโคตรแรงซ้ำนอก merlin โอเคสตันไปด้วยนะครับน้อง Elaine ไม่เข้า ทีมเขาเขียวล้วนนะทีมเราแดงเป็นหลักด้วยครับสบายเลย ต่อไปครับน่าจะปิดเลยมั้งแบบนี้ผมว่า ดอกหนึ่ง เฮ้ ดอกสอง
あなた
โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ทีมซับนอกฮาโลวีนวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับจากที่เล่นดูบอกเลยว่า meta ที่มาแรงเนี่ยรู้สึกว่าเป็นทีมมนุษย์เพื่อนๆเจอหลากหลายรูปแบบมากนะไม่ว่าจะเป็น escanor นะครับเพอร์ซิวัลรวมไปถึงลิเลียแดงด้วยนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。